สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมอีกแล้วนะฮะวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวมังงะนะครับสไตล์โรแมนต์ รักโรแมนติกเลยนะฮะ เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าร้านรับซ่อมความทรงจำครับผมมีทั้งหมดเนี่ย6เล่มจบนะครับเขียนกำกับบอกไว้ให้เรารู้เลยว่ามี6เล่มจบเรื่องนี้เป็นของสำนักพิมพ์ bongkoch นะครับก็ราคาเล่มอยู่ที่65 บาทนะฮะก็ถือว่าถูกมากๆนะครับสำหรับมังงะในยุคนี้นะ เนื้อเรื่องเนี่ยเรื่องนี้จริงๆญี่ปุ่นออกมานานแล้วฮะจบไปนานแล้วด้วยแต่ว่าเราก็เพิ่งได้อ่านกันแบบนี้นะแบบรวมเล่มครั้งแรกโอเค เปิดมาฮะก็รูปเล่มเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบสไตล์เดิมๆของทาง bongkoch นะครับ กระดาษก็เป็นกระดาษธรรมดา ไม่ได้มีหวาอะไรมากนะฮะ นี่ฮะแจ็คเก็ตข้างนอกก็เป็นแบบนี้ ก็บางๆหน่อยนึงนะ ไม่ได้ดู แบบ เหมือนยุคเนี้ยเหมือนมังงะยุคนี้เท่าไหร่ นี่ฮะปกนอกปกใน ก็เป็นสีชมพูล้วนๆนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยที่ว่าพิมพ์ไม่ครบ <laughs> แต่ไม่เป็นไรมันเป็นปกในแล้วก็ราคามันไม่แพงเนาะมันก็พอจะพูดคุยกันได้อยู่เรื่องพวกนี้ เนื้อกระดาษนะครับก็ถือว่าดีนะผมมองว่าเป็นกระดาษที่ดีเพราะว่ามันเป็นเนื้อกระดาษเดียวกันทั้งเล่มนะครับ บางเรื่องหรือบางเจ้าเอางี้บอกหนังสือเก่าๆอะครับหนังสือเรื่องเก่าๆนะ <laughs> ไม่ใช่หนังสือที่เก่าแล้วหนังสือเรื่องเก่าๆอะครับสมัยก่อนๆเลยอะที่ออกมาบางทีเนื้อกระดาษเนี่ยครึ่งเล่มเป็นอีกประเภทหนึ่งอีกครึ่งเล่มเนี่ยเป็นอีกประเภทหนึ่ง เวลาอ่านนี่คือสัมผัสได้เลยว่าสีต่างกันอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือเป็นเนื้อกระดาษเดียวกันนะครับทั้งเล่มนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างดีอยู่ นะครับ สำหรับเรื่องนี้นะฮะมันเป็นแนว โรแมนติก เต็มรูปแบบเลยแต่ว่ามันก็มีความรู้สึกว่าอ่านแล้วเรารู้สึกเศร้าๆไงไม่รู้คือบรรยากาศในเรื่องอะครับมันจะเหมือนแบบ อากาศครึ้มๆวันที่ฝนตกทั้งวันอะไรเงี้ยฮะ ครึ้มๆแบบนั้นแหละคือไม่เหมาะกับคนที่ รู้สึกเครียดหรือแบบอกหักหรือกำลังเศร้าอะไรบางอย่างอยู่เรื่องนี้ผมไม่แนะนำนะ ผมไม่แนะนำเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ให้ความรู้สึกแบบว่าถ้าคุณเครียดมากๆแล้วคุณมาอ่านนะอาจจะแบบความเครียดทะลุประหลอดปุ้งแล้วแบบ ไปแบบทำร้ายตัวเองเลยอะไรประมาณนั้นเลยครับเพราะว่าเนื้อเรื่องบรรยากาศในเรื่องมันดิ่งจริงๆคืออ่านเนี่ยมันดิ่งมาก เนื้อเรื่องก็เป็นสไตล์แบบว่าเป็นความ พระเอกเนี่ยเขาเป็น ร้านรับซ่อมนาฬิกานะฮะ ส่วนนางเอกเป็นช่างเสริมสวยที่กลับมาบ้านเกิดของตัวเองอะไรประมาณนี้ แล้วทั้งคู่ก็มาพบกัน แต่เนื้อเรื่องก็จะมีเรื่องของแบบบุคคลอื่นอย่างเงี้ยเป็นความทรงจำของคนอื่นนะครับ ในเรื่องที่นางเอกได้รับรู้ แล้วก็เอาสิ่งของเนี่ยเพื่อช่วยแก้ไขเขาอะไรประมาณเนี้ย เท่าที่ผมอ่านดูเนี่ยลายเส้นก็ถือว่าเป็นมาตรฐานนะครับของการ์ตูนตาหวาน อะไรประมาณนี้มันคือแบบมันไม่มีอะไรมาก แต่บรรยากาศเวลาอ่านนะครับ มันค่อนข้างจะดิ่ง คือผมอ่านแล้วคนอื่นจะว่าไงไม่รู้แต่ผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่าบรรยากาศมันดิ่ง คือเรื่องมันดีนะ มันดีเพราะมันสามารถทำให้เกิดบรรยากาศที่เหมือนคนแต่งเขาต้องการจะให้เกิดขึ้นมาได้ แต่ไอ้บรรยากาศดิ่งอ่ะมันเป็นเรื่องที่ผมไม่ค่อยชอบ คือเรื่องไหนที่บรรยากาศแบบดิ่งๆมนๆเทาๆเนี่ยคืออ่านไปผมจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่แล้วเพราะชีวิตมีเรื่องเครียดมากพอแล้วมาอ่านมังงะก็เครียดกว่าเดิมอีกอะไรอย่างนี้ก็อาจจะไม่ค่อยใช่เรื่องเท่าไหร่แต่เรื่องเนี้ยก็สนุก แล้วก็ มีความน่าติดตามอยู่ฮะสำหรับคนที่ชอบสไตล์แบบ โรแมนติกเต็มรูปแบบนะ ส่วนตัวผมเนี่ยรู้สึกเรื่องเนี้ยก็คงจะ ขอรอดูเล่ม2ก่อนแล้วกันนะว่า มันจะบรรยากาศเดิมไหมเพราะในเล่มแรกเนี่ยมันมีเรื่องราวหรือปมที่ผมอ่านแล้วผมรู้สึกว่ามัน จี้แบบมันไม่ถึงกับจี้ใจนะมันแบบประมาณแบบ มันหม่นๆเทาๆ ดูแล้วไม่ค่อยมีความรู้สึกดีอ่ะ พูดอย่างนั้นดีกว่าครับดูแล้วรู้สึกแบบ ทำไมเรื่องนี้มัน ดึงเศร้าดึง ได้ขนาดนี้นะอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้แบบมีคนตายอะไรขนาดนั้นนะส่วนใหญ่ก็เป็นแบบในอดีตมากกว่าแต่บรรยากาศในเรื่องความสัมพันธ์ในเรื่องหรือประวัติ background ของตัวละครนะฮะมันทำให้เรื่องเนี้ย ดิ่งมาก นะฮะ สำหรับใครนะครับที่อยากจะซื้อเรื่องนี้นะก็ซื้อได้นะครับ แต่เรื่องนี้ไม่มีแบบอีบุ๊กนะผมบอกไว้ก่อนมีแต่แบบรูปเล่มแบบนี้นะฮะ ราคาก็ไม่แพงด้วยผมก็แนะนำหาซื้อกันได้ทุกที่แหละฮะร้านหนังสือใกล้บ้านแต่ Shopee Lazada ก็น่าจะมีขายนะครับหรือจะซื้อในเว็บของ bongkoch เลยก็ได้ทางนั้นก็จะได้ราคาถูกเหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ครับไม่มีอะไรนะฮะเพราะเรื่องนี้ผมก็พูดอะไรไม่ค่อยได้เยอะจริงๆเล่มแรกมันยังไม่ค่อยมีอะไรที่แบบดึงดูดเท่าไหร่มันมีแต่ความอารมณ์แบบอย่างที่ผมบอกอะ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนี่ยเวลาอ่านรู้สึกเหมือนเราอยู่ในสภาวะที่แบบว่าฝนจะตกก็ไม่ตกอะไรเงี้ยครึ้มๆตลอดเวลา สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะฮะเป็นกำลังใจให้พวกผมกันได้นะครับผมจะพยายามหามังงะน่าสนใจเนี่ยมารีวิวให้ทุกคนได้รู้นะฮะว่าแต่ละเรื่องเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างที่น่าสนใจแล้วรูปเล่นเป็นแบบไหนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามครับสวัสดีครับ